ในเรื่องของ Poppy Playtime จะเล่าถึงเหตุการณ์ของพนักง,งานเก่าที่เคยทำงานในบริษัท Playtime Company เป็นโรงงานผลิตตุ๊กตาสุดล้ำสมัยในช่วงปีคศ1900ซึ่งเกิดเหตุการณ์ที่มีพนักง,งานหายตัวไปอย่างปริศนาในโรงงานทำให้บริษัทและโรงงาน Playtime นั้นถูกปิดตัวลงเมื่อ10ปีก่อนในเหตุการณ์ปัจจุบันตัวเราจะได้รับจดหมายจาก บริษัท Playtime อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับมีม้วนเทปโฆษณาของป o p p y และมีข้อความที่เขียนไว้ว่าตอนนี้พนักง,งานทุกคนนั้นไม่ได้หายตัวไปหรอกแต่ว่ายังอยู่ในโรงงานนี้ตั้งหากคุณต้องตามหาดอกไม้ให้เจอและภายในวิดีโอเทปม้วนนั้นเนี่ยจะเป็นโฆษณาของ p o p p y ้ ตุ๊กาตาตัวใหม่โดยทางผู้ก่อตั้งอย่างอีริกลุกเวลเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเพทามแล้วก็ได้เล่าถึงตัวตุ๊กาตาป๊อบบี้ที่เหมือนกับว่ามันนั้นมีชีวิตเหมือนกับคนจริงๆ p ๊อบบี้สามารถพูดโต้ตอบกับคนได้เหมือนกับคนจริงๆก่อนที่มันจะทิ้งทายประโยคที่ว่ามันก็เหมือนกับคนทุกคนนั่นแหละครับและก่อนจะจบวิดีโอทางคุณอีเลียดเนี่ยยังมีการเชิญชวนให้คนที่สนใจจะเข้ามาดูโรงงานเนี่ยสามารถเข้ามารับชมการผลิตในโรงงานของเพทามได้เลยนะครับตอนที่ภาพจะตัดมาเป็น ประตูบานใหญ่ที่มีดอกไม้ลักษณะเดียวกับสิ่งที่จดหมายนะั้นได้เชิญชวนให้เราไปหานั่นเองนะครับซึ่งพนักง,งานเก่าโดยตัวเราเนี่ยจะลักลอบเข้าไปในโรงงานผลิตตุ๊กตาของบริษัทเพทามที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้นะครับซึ่งภายในนั้น,นก็จะมีวนลเทพิเศษที่ถูกอัดเอาไว้โดยเป็นเจ้าหน้าที่แผนกนวัตกรรมนะครับแล้วก็เป็นแผนกรักษา,าความปลอดภัยครับชื่อว่าลิทเพียนะครับและเขาก็เตือนผู้บุกรุกว่า โรงงานนี้ถูกปิดแล้วนะครับพร้อมกับว่าตุ๊กตาในโรงงานนั้นเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่มีคุณภาพพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่ก็มีคุณภาพเช่นกันเข้าขอแนะนําว่าอย่าเข้ามันเลยเพราะมันไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงก่อนที่ตัวเราเนี่ยจะทําการขายรหัสปริศนาและเข้าไปในห้องรักษาความปลอดภัยแล้วก็ได้พบว่ามันมีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลยนะครับพร้อมกับมีอุปกรณ์ที่สามารถจับยึดสิ่งของได้และมันมีพละกําลังที่สูงมากๆเลยนะครับแต่ว่าจะอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้สําหรับการยกพวกของต่าง ที่เราไม่สามารถจับด้วยมือเปล่าได้นั่นเองซึ่งมันเป็นส่วนที่อันตรายมากๆเลยถ้าเรานั้นใช้อุปรกรณ์ตัวนี้กับคนจริงๆนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถดึงคนให้หัวขาดแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะครับซึ่งก็จะมีคําแนะนําที่บอกเราหลังจากนั้นเราก็จะเข้าภายในห้องที่เป็นใจกลางของโรงงานนะครับภายในนั้นเนี่ยก็จะมีตุ๊กตาสินค้าของบริษัทเพทามมากมายครับตั้งแต่เจ้าหุ่นตัวสีเขียวอย่างบุกี้บอทตุ๊กตาไดโนเสาร์อย่างบราว s ์แคนดี้แคท แล้วก็มีตุก๊กตาสีชมพูชื่อว่าคิสตี้มิสตี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงมีตุก๊กตาสีฟ้าตัวใหญ่อย่างฮักกี้วุกกี้ ตุ๊กตาตัวสีฟ้าที่อยู่ใจกลางห้องของโรงงานที่เราได้เห็นกันนะครับโดยข้อมูลบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยได้ออกแบบมาให้มันมีลักษณะที่น่ากอดให้กับเด็กๆเนี่ยสามารถรู้สึกได้เลยว่าสามารถปลัก,กมันได้โตของมันเนี่ยจะสูงและก็จะมีลักษณะเป็นสีฟ้าตรากลมปากของมันกว้างยิ้มอย่างสนุสนานพร้อมยังสวมถุงมือสีเหลืองแล้วมันเป็นสินค้าที่ขายดีตลอดการของบริษัทเพทาอีกสักด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเราจะได้เห็นว่ามีการจำแนกห้องให้เราไปตรวจสอบมากมายครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องของการผลิตก่อนเพราะว่าเรานั้นยังมีมือสีฟ้าอยู่แค่ข้างเดียวเท่านั้นก่อนที่เราจะใช้อุปกรณ์เปิดประตูออกมานะครับแต่ว่าไฟนั้นกลับดับไปแต่ว่าอุปกรณ์นั้นสามารถเชื่อมโยงสายไฟได้นะครับแต่ว่าก่อนจะเข้าไปในประตูเนี่ยเราต้องหาคุญแจก่อนครับซึ่งพอเราหันไปปุ๊บเนี่ยเจ้าฮักกี้วอกกี้เนี่ยก็ได้มอบคุญแจให้กับเรา แล้วก็ให้เรานั้นสามารถเปิดประตูไปทางห้องจ่ายพลังงานได้แล้วนั่นเองซึ่งหลังจากที่เราเปิดไฟได้สําเร็จนะครับเราจะได้เห็นภาพของคิสตี้มิสตี้ครับนั่นคือตุ๊กตาฮักกี้วิกกี้สีชมพูซึ่งเป็นเพศหญิงนะครับโดยมีการเขียนคําสั่งอย่างจริงจังมากมายเลยว่าหัวหน้าแผนกเจ้าของนวัตกรรมอย่างคุณลิทเพียเนี่ยได้แนะนําว่าห้ามงัดแงะอุปกรณ์ภายใน บริษัทเด็ดขาดนะครับแล้วก็ห้ามเข้าห้องนวัตกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็ห้ามนําตุ๊ก,กตาไปไว้ด้านหลังของตัวเขาด้วยนะครับซึ่งที่แปลกก็คือว่าเราได้เห็นกําแพงที่มีเหมือนรอยเลือดที่เหมือนกับว่าจะมีศพพนักง,งานที่หายตัวไปแต่ว่าจะมีชิ้นส่วนของพวกตุ๊ก,กตาเนี่ยมาวางทับเอาไว้นะครับแล้วมันก็จะมีรอยเลือดอยู่ตรงบริเวณนั้นด้วยนะครับแต่ที่แปลกมากกว่านั้นก็คือว่าหลังจากที่เราซ่อมอุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยเจ้าฮักก้วกี้มันได้หายตัวไปแล้วนนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เราได้เดินทางมาสู่ห้องฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็ห้องเก็บคงคลังเราจะได้เห็นถึงกล่องลังแล้วก็ตุ๊กตาที่กระจัดกระจายกันไปทั่วโดยเราจะได้พบว่ามีเทปวีดีโอของดิชแล้วก็เอลวอรี่ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับกล่องลังที่มีจํานวนมากนะครับแล้วก็การใช้แรงงานที่โหดเกินไปของบริษัทพนักง,งานสุดขยันอย่างตัวเขาเนี่ยก็ต้องพบกับเรื่องมันทอนจิตใจในบริษัทมากมายโดยเฉพาะบริษัทเนี่ยมีโครงการในการช่วยเหลือเด็กกำพร้า คือเขาต้องการที่จะให้คนที่อยู่ในบริษัทเนี่ย รับเด็กกำพร้าไปเลี้ยงนะครับแล้วก็จะให้โบนัสแลวก็ให้เงินพิเศษครับจนก,กระทั่งพนักงานบางคนเนี่ยต้องจําใจรับเด็กกำพร้าไปเลี้ยงที่บ้านนะครับแล้วก็ได้รับเงินชดเชยพิเศษมากมายแต่ว่าพนักงานคนนี้กลับมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะใส่ใจพนักงานตั้งแต่แรกนะครับไม่ควรบังคับที่จะมีนโยบายให้เรานั้นรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วก็จะได้เงินพิเศษแบบนี้นะครับแต่เขาก็ได้แค่บ่นนะครับแล้วเขาก็ยังคงต้องตามหาเจ้ากล่องตุ๊กตาฮักกี้วักกี้ต่อไปที่มันได้หายไปนั่นเองซึ่งในเวลาต่อมาาาาเรรกก็จะใิน ในการที่จะหยิบเจ้าตัวอุปกรณ์แขนข้างขวามือสีแดงออกมานั่นเองซึ่งหลังจากที่เราขึ้นมาด้านบนอีกครั้งนึงเนี่ยเราจะได้เห็นเจ้าตัวฮักกี้วักกี้ที่มันได้แอบมองเราอยู่ตรงทางเดินนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราจะเปิดประตูทางเข้าได้สําเร็จนะครับแล้วเราก็จะเข้ามาสู่แผนกของห้องผลิตตุ๊กตาที่มีชื่อว่าเมกอ Friend ครับซึ่งเมกอ Friend เนี่ยเป็นหนึ่งในตุ๊กตาที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยเพราะว่าปกติเครื่องจักรเนี่ยต้องมีคนควบคุมนะครับแต่ว่าเจ้าเมกอ Friend เนี่ยผู้ก่อตั้งของบริษัทเพท m e นะครับได้สร้างเจ้าตัว Make of Friend นี้ขึ้นมาในช่วงปี1960นะครับตั้งตุ๊กตาตัวนี้นะครับไม่ใช่เป็นแค่เครื่องจักรธรรมดานะครับแต่เป็นเครื่องจักรที่สสสาาาามมรรถจํแยยกชิ้้นน่่วไดองบู์ ที่สุดโดยเฉพาะนะครับในการสร้างตุ๊กตาที่บริษัทต้องการนั่นเองนะฮะนั่นก็คือตุ๊กตาที่ทําให้มันมีชีวิตขึ้นมาได้นั่นเองซึ่งเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นะครับก็ทําให้เราได้เห็นว่ามันจะมีความสามารถในการมองตัวเราได้ด้วยนะครับเหมือนกับว่าเจ้าจั่วเครื่องจักรที่ผลิตสินส่วนพวกนี้เนี่ยมันเหมือนมันจะมีชีวิตจริงๆนะซึ่งในเวลาต่อมานะครับเราก็จะได้พบกับวิดีโอมอนเทปของพนักงานที่ชื่อว่าสเตลล่าที่บอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์การทํางานในบริษัทเพท m e แห่งนี้นะครับ ซึ่งบทสัมภาษณ์ก็ดูเหมือนว่าเธอจะเล่าเรื่องที่ค่อนข้างแปลกและก็น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าความฝันในวัยเด็กของเธอเนี่ยก็คือว่าอยากจะกลับไปเป็นเด็กแบบไรเดิงสาตลอดไปหมายถึงว่าตัวสเตลลาเองเนี่ยไม่อยากจะเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ไม่อยากจะแก่ตายแต่อยากจะใช้ชีวิตแบบเด็กไปตลอดกาลนั่นเองซึ่งพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์ในการเชื่อมเสาไฟฟ้าให้สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึง่ง โดยเจ้าเครื่องจักรนี้ยังคงทํางานได้ปกตินะครับแล้วก็ยังสามารถสร้างตุ๊กตาเสือพึ่งได้นะครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าตุ๊กตา ที่ถูกผลิตขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องผลิตเองนะครับแต่ว่าเจ้าตุ๊กตาเมกาเฟรนจะเป็นคนผลิตทุกอย่างให้นะครับแล้วก็ดูว่ามันจะมีชีวิตจริงๆซึ่งหลังจากที่เราได้ผลิตเจ้าตัวเสือพึ่งได้สาเร็จนะครับเราก็จะเดินมาที่ทางสแกนนะครับแล้วเราก็จะเจอกับเจ้าตัวฮักกี้วูกี้ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นปีศาจท,ที่มีฟันอันแหลมคมแล้วก็กําลังจะไล่ล่าเราด้วยนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เราได้หลบหนีมาทางช่องแอร์นะครับเราก็จะได้หนีมันพ้นแล้วก็ได้จัดการมันให้มันตกลงไปนั่นเองนะฮะจนกระทั่งนะครับเราได้พบว่าเราได้พบกับห้องที่มีภาพวาดดอกไม้ภายในนั้นแล้วก็เราจะได้พบกับป๊อปปี้ครับที่รอเราอยู่ที่หน้าตู้นั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเปิดตูต้นี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดจบไปโดยที่เธอพูดว่าเธอเปิดตู้ชั้นอย่างนั้นเหรอ ซึ่งหลังจากที่ัดจบไปนะครับมันก็มีทฤษฎีออกมามากมายครับเพราะว่าทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในซีรีส์ของ Poppy Playtime เนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าตัวฮักกี้วักกี้มีตัวอย่างของเจ้าตัวป๊ p p y Playtime ที่ดุมว่าเจ้าสองตุ๊กาตาตัวนี้จะมีชีวิตจริงๆนะครับแต่ว่ามันจะมีเทปอยู่เทปหนึ่งครับที่มีการทูบไปทุกอย่างครับนั่นก็คืองานทดลองหมายเลข1 0 0 6นครับนั่นคือตัวต้นแบบที่หลุดมาจากห้องทดลองและเทปบันทึกเสียงตรงนี้ก็คคือพนนนนนักงงาาาวิทยาศาสตารนน์ึ ที่กำลังแอบอยู่ที่ช่องแอร์นะครับแล้วก็พยายามจะพูดถึงข้อมูลของสิ่งมีชีวิตทดลองออกมาอารวาสแล้วก็จัดการนักวิทยาศาสตร์ทุกคนนะครับก่อนที่นักวิทยาศาสตร์คนนี้จะถูกฆ่านในเวลาต่อมานั่นเองซึ่งเป้าหมายของเจ้าฮักกี้วูกี้นะครับที่เราได้เห็นกันก็คือว่ามันเนี่ยจะพยายามจะไล่ล่าเราโดยมันจะโผล่มาตอนช่วงท้ายเกมแล้วเหมือนจะบังคับให้เราเนี่ยเดินทางไปยังท่อที่เป็นช่องแอร์นะครับแล้วเราก็จะต้องหนีไปตรงบริเวณที่มันได้พาเราไปนั่นเอง และรวมไปถึงนะครับดูเหมือนว่าเจ้าจูบสงค์ของฮักกี้วอกกี้ในตอนนี้นะฮะมันไม่ใช่มันจะมาฆ่า,าเราครับแต่ว่าเหมือนกับว่ามันจะพยายาม เชื้อเชิญให้ตัวเราเนี่ยเดินไปตามเส้นทางที่มันต้องการนั่นเองนะครับเพราะว่าถึงแม้เจ้าฮักกี้วักกี้จะจับตัวเราได้นะครับแต่ดูว่าในตัวเกมเนี่ยมันจะยังไม่จบนะครับเพราะว่าเขามีการเขียนข้อความก่อนที่ตัวละครเราจะตายว่าคุณรู้สึกสนใจกับเจ้าตัวใหม่เลข1นึตัวนี้หรือเปล่านะครับมันสวยงามไหมละ่ะยังมีการเขียนข้อความว่าคุณห้ามตายนะเพราะว่าฉันต้องการคุณนะครับให้มีชีวิตอยู่แล้วก็บอกว่าให้ตื่นขึ้นนะครับก่อนที่มันจะให้เราเริ่มเกมในจุดรีสตาร์ทอี ซึ่งคาดเดาว,ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเท่าทตัวฮังกี้วักกี้แล้วก็ตัวละครที่เราถูกเดินเดินเชื้อเชิญมาตั้งแต่แรกนะครับโดยมีจดหมายแล้วก็เทปวิดีโอในตอนแรกนะครับอาจจะเป็นฝีมือของเจ้าตัวป๊อปปี้ครับป๊อปปี้เพลาทามก็คือเจ้าตัวตุ๊กตาป๊อปปี้ที่มีชีวิตนะครับแล้วก็นสษฐานว่าอาจจะเป็นหนึ่งในพนักง,งานที่อยู่ในบริษัทนี้แหละครับ ที่ได้กลายเป็นตุ๊กตานะครับโดยมีการทดลองมาหลายกระบวนการด้วยกันนะครับซึ่งตั้งแต่เจ้าตัวเมค Friend ซึ่งตั้งแต่เจ้าตัวพาร์กี้วากี้แล้วก็ตุ๊กตาตัวอื่นนะครับที่ยังไม่มีการเปิดเผยมาคาดว่าน่าจะเป็นคนที่ถูกจับตัวมาทดลองและรวมไปถึงเด็กกำพร้าด้วยนะครับที่ดูเหมือนว่าเด็กกำพร้าเหล่านี้น,นเนี่ย ก็มีสิทธิที่จะโดนได้เหมือนกันแล้วก็ในส่วนต่อมาครับป๊อปปี้อาจจะเป็นเด็กที่มีชื่อว่าสเตลลาที่เราได้เห็นเจ้าตัวเอกสารที่มีการพูดคุยสัมภาษณ์เธอไปนะครับปมของสเตลลาน่าสนใจตรงที่ว่าเธอเนี่ยต้องการจะเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาซึ่งนี่อาจจะเป็นส่วนที่ทําให้เราได้เห็นร่างต้นแบบของป๊อปปี้ครับว่าเป็นเด็กผู้หญิงนะครับที่ยังคงมีชีวิตแบบเด็กๆอยู่แล้วก็มันก็ตรงกับบทสัมภาษณ์ที่สเตลลาได้มีการให้สัมภาษณ์กับตัวของคนที่อยู่ในบริษัทด้วยว่า อยากจะเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นก็คือการที่ผู้ก่อตั้งบริษัทเนี่ยอาจจะเสนอบางอย่างนะครับแล้วก็ให้กับตัวสเตลล่าเนี่ยได้กลายเป็นเด็กแล้วก็เป็นตุ๊กตาป๊อปปี้ตามที่ต้องการนั่นเองแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการที่บริษัทนี้ปิดแต่เจ้าตุ๊กตาป๊อปปี้เพลย์ไมตัวนี้ยังอยู่ในห้องนี้หมายความว่ามันถูกจับขังไว้แล้วก็รอให้ใครสักคนหนึ่งมาเปิดมันนั่นเองนะครับนั่นก็คือตัวละครของเรานั่นเองนะครับที่ไปเปิดประตูให้กับมันนั่นเองนะฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นในส่วนของที่มาที่ไปของคนที่ส่งจดหมายแล้วก็เจ้าตัวฮักกี้วอกกี้ก็ช่วยเราในการเปิดคุญแจแล้วก็เปิดไฟให้เราด้วยนะครับสุดท้ายคือว่าเจ้าป๊อปปี้ต้องการที่จะเปิดประตูของมันแต่ว่ามันจะทำอะไรต่อน,นั้นต้องมาเราดูกันเตในตอนที่2ต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีการเปิดตัวเจ้าเทเลอร์ตอนที่2มาแล้วครับว่าเราจะเล่นในปี2022นะครับแล้วก็จะเป็นเทเลอร์ที่ได้บอกเล่าถึงเหตุการณ์ของประตูบานถัดไปที่เราจะได้เข้าไปก็คือว่าในห้องข้างของป๊อปปี้เนี่ยจะมีประตูบานหนึ่งนะครับที่ถูกปิดไว้อยู่ในตอนต่อไปเนี่ยเราจะได้เข้าไปในประตูนั้นก่อนที่ป๊อปปี้จะพูดว่าคุณแม่เนี่ยไม e ่ค่อยชอบแขกที่จะเข้ามาในนี้เท่าไหร่นะครับก่อนที่เรานั้นจะได้รู้ว่าเราจะเล่นเกมนี้ในชั้นเตอร์ที่สองไดเลยนะครับโอเคครับผมในส่วนของนี้ผมก็็ถือวว่าาาเปปนกรรสรุๆ บว่าที่มาที่ไปของเจ้าตัว poppy playtime แล้วก็เจ้าตัว huggy wuggy นะมันเป็นอะไรบ้างนะครับส่วนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อกันในพาทหน้าแายการสำหรับเจ้าตัวประวัติข้อมูลของตุ๊กตาตัวอื่นนะครับฝากกดไลค์ฝากาฝากดติดตาม้วยกันนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาก่องสวัสดีครับ